ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เดินทางไปนำกันเด้อค่ะนนทิยาจะพาไป เอ่อชมบรรยากาศอยู่บ้านพ่อบุญนำนะคะ ที่เพิ่นนอนอยู่หน้านะคะ ยินดีกับ เอฟ ซี นะคะ ที่โชคดีกับแนวทางเลขต้นไม้พ่อบุญนำนะคะ เพิ่นให้หนึ่งหานะคะ แม่นปันจับบ้างพี่น้องเอ้ยเลขออกหาหนึ่งลางนะคะ นะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี บางท่านบางคนได้ลอตเตอรี่เป็นสิบใบนะคะนนทิยาก็ยินดีด้วยนะคะ เอ่อถ่ายระยะเส้นทางให้เบิ่ง จากบ้านเพิ่นกับบ้านนนทิยาห่างกันหลายอยู่นะคะ หลายกิโลอยู่แล้วเพิ่นก็อยู่ทงไฮ่ทงนานะคะ เพิ่นเป็น เอ่อ คนโสดนะคะ เพิ่นบวชสึกใหม่บวชมาถึง สิบเก้าพรรษานะคะที่ถ้านนทิยาจำบ่ผิดแล้วเพิ่นก็อยู่นานะคะ นะคะ ตอนนี้เดินทางไปก็พอยอดว่อนนะคะ พอยอดว่อนถือกล้องให้กล้องอาจจะซ้ายจักหน่อยขอโทษขออภัยเด้อค่ะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจนะ เอฟ ซี เด้อค่ะ บางท่านบางคนเอ่อโทรมาคอมเมนต์มาขอบคุณนะคะ เลขต้นไม้นะคะ นะคะหนึ่งหานะคะหนึ่งหา อยู่ช่องนนทิยาหาเก้านี่รู้สึกว่าจะชัดมากๆนะคะ เลขหนึ่งหาออกหาหนึ่งนะคะ นะคะพ่อบุญนำบอกว่าโทรมาให้นนทิยาไปเพิ่นจะไป หยาดน้ำให้ปู่คุ้ม อยู่ต้นไม้นะคะ ที่เพิ่นรักษาเลขไว้ให้นะคะ เป็นหยังคือไปหยาดน้ำนะคะ เพราะว่าเพิ่นรักษาไว้ให้บ่ให้เลขเคลื่อนนะคะ ก็บ่เคลื่อนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้หนึ่งหาเลขออกหาหนึ่งนี่ถือว่าบ่เคลื่อนเนาะพอยอดว่อนว่าบ่
ว่าแต่เนาะ
บ่เคลื่อนเด้เนาะ
บ่เคลื่อนแต่พี่เก่าตกกลับตัวเนาะ
มันออกตกกลับ ถือว่าบ่เคลื่อนเด้เนาะเพราะว่า
บ่
เพิ่นทำวิธีมาเพิ่นบอกว่าเคยถือสิบงวดซ้อน เอ่อบางครั้งก็เข้าสองโตบางครั้งก็เข้าตรง บางครั้งก็เข้ากลับนะคะ บางมีงวดหนึ่งที่เข้าสามโตเลข ต้นไม้อยู่ต้นวาสนานะคะเข้าสามโตให้ออกซื้อเป็นงวดแรกนะคะ นะคะ ไปนำกันนะคะ สถาน ที่ทางเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องไปน้ำไฮน้ำหน้านะคะ นะคะ จะพาไปชมน้ำกันเมื่อนั้นเมื่อที่มาขอ เพิ่นทำวิธีขอนนทิยาบ่ได้ถ่ายให้เห็นนะคะ กะว่าเลขออกแล้วก็จังสิถ่ายเส้นทางให้เบิ่งนะคะ ทาง ไปให้ไปหน้านะคะ พ่อเราจะนอนหน้านะคะเพิ่นเป็นคนโสดนะคะ นะคะ การเว้าของเพิ่นนี่ใจเย็นมากๆเลยนะคะเพิ่นเว้าค่อยๆเว้าซ่าๆนะคะ ทางนี้เนี่ยเนาะ
แม่นบ่
ถ้าจำบ่ผิด ว่ามันทางเส้นนี้ล่ะ มารอบหนึ่งแล้วพี่น้องคิดว่าจำบ่ผิดนะ
แม่นอยู่ที่
นนทิยา มันอยู่เลิกนะคะ ต้องให้พ่อยอดว่อนมาเป็นเพื่อนนะคะพ่อบุญนำเราบอกว่า อย่ามาคนเดียวนะคะให้มีคนมานำนะคะ เฝ้าพออ่านแล้วบ่ได้มาเนาะ <laughs> อ่านบ่รู้ว่าถูกบ่ถูกว่าอ่านมานำกัน ตอนมามาสามคนนะคะ สามคนสี่คนกับพ่อบุญนำ
อ่ะแม่นดอกเนี่ยปลาปลาไผ่ยังจำได้อยู่
แมนแมนแมน จำได้ว่าทางไปหน้าแม่เพ่น เอฟ ซี เดินทางไปนำกันเด้อค่ะ จะได้รู้ว่าการไปหาเลขมันบ่ได้หาง่ายๆเด้อพี่น้อง บางครั้งก็อยู่ในซอกในซอยอยู่น้ำหำอยู่น้ำหน้า
รถกระเต็นกล้องกระเต็นเด้อครับ
รถซ้ายไปซ้ายมากกล้องกะซ้ายจักหน้อยนะคะนนทิยาทายทำให้เห็นเส้นทางนะคะ มันบ่เป็นเรื่องง่ายนะคะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนาะ
เออทางเลี้ยวทางนี้แหละ
เลี้ยวขวาไหม
เลี้ยวขวา นะคะ ทางไปหน้าเป็น ย่านอย่างเดียวย่าน <laughs> ต้นไม้ขูดสีรถพี่น้องเอ้ย
แคบเนาะ
ทางแคบ เออ เบิ่งเส้นทางไปนำกันนะคะ ยินดีกับ เอฟ ซี เด้อค่ะ ดีใจนำเนาะผู้ใดโชคดี ดีใจนำเพราะว่าคลิปนี้นนทิยาลงย้ำอยู่สองรอบสามรอบย่าน เอฟ ซี ลืมนะคะ
รถเป็นบ่
บ่ ทางแคบพี่น้องเอ้ย โอ้ขูดแล้ว
ว่าไม่ขูดรถ
ขูดรถคอยแล้ว โอ้โอ้ขูดอีกแล้ว โอ้ย
แม่นแม่นแม่นนี่ดอกฮอดเถียงนาแล้วบ่
แม่นหูจักอยู่เนาะจำได้อยู่เนาะ
แม่ขูดรถแม่
ขูดสองเทียสามเทียแล้ว
รถเป็นร้อยเด้อรถเด้
พอแล้วจอดรถถาแล้วนะ
อืม
พอบุญนำมีมอไซค์คันเดียวเด้อพี่น้อง
โอ้ มาตายแล้ว อ้าวฮอดแล้วบัด เออฮอดจุดแล้วฮอดแล้ว
มันให้มาหยาดน้ำให้ปู่นะคะ ที่ปู่รักษาเลขไว้ให้บ่ให้เลขเคลื่อนนะคะ นะคะ พ่อบุญนำเพิ่น โทรให้นนทิยามานํกันนะคะ มาหยาดน้ำที่ปู่เพิ่นรักษาเลขไว้ให้บ่ให้เลขเคลื่อนนะคะ นะคะ เลขนี่เด้อค่ะ คลิปแรกหรือคลิป โค้งสุดท้ายก็เป็นตัวเดียวกันตลอดนะคะอนนทิยาให้เบิ้งนะคะ นะคะ เอาเอาลงสิพ่อใหญ่เอาจังบ่ลง เลขต้นไม้เป็นหนึ่งหานะคะ ตัวเน้นนะคะนะคะ เป็นหนึ่งหาเลขสามตัวเป็นเก้าหนึ่งหานะคะหนึ่งหาหนึ่งเก้าเก้าหาแต่ว่าเน้นหนึ่งหานะคะ เลขออกหาหนึ่งลางพี่น้องเอ้ย แม่นปานจับว่างเนาะออกตัวกลับนะคะ นะคะเพิ่นจะมาหยาดน้ำให้ปู่ทุกมือทุกมือให้ปู่รักษา
เออบาน
เลขให้บ่ให้เลขเคลื่อนนะคะ
กรวดน้ำให้เจ้าที่ให้ปู่ให้ย่าเฮาอยู่นี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อผู้เจ้าที่ปู่ย่าตายายอยู่นี่ ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์แก่ลูกแก่หลานให้มีสุขมีลาภ ในมือนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกท่านมีสุขพวกท่านมีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์พวกท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสาธุผู้เจ้าที่ปู่ย่าตายาย
ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ซอย เอฟ ซี นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพระภูมิเจ้าที่เพิ่น
อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินา
ที่ซอยลูกซอยหลานนะคะ
ผู้ปู่คุณย่าเฮานี่
เทวะเทเทวตันุปทานเสทนังเยสัจจมุหินาธรรมะยาวะนิพพานโตมะมังนัสตุสัพพทาเยวะยัสสะโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโขวิยังหินามาราระพันตุโนปสังกตุตวิเยโสเมพุทธาธิปวะโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุม
ส
สา
า
าธุ
ธ
ุ
เออปู่เอ้ย
อ้าวให้โชคให้ลาภลูกหลาน เอฟ ซี ต่อไปเด้องวดต่อไปก็ได้ ปู่ย่าก็ได้พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
ขนาดเอางวดแรกก็ยังแม่นปานนี้เนาะพ่อเนาะออกซื้องวดแรกไหม อู้ สุดยอดอีหลีพี่น้องดีใจนำเอฟ
ดีใจ เฮ็ดให้เอฟซี
ซี นะค่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นดีใจได้
อืม
พ่อเราดีใจ
อืม
เออ
จนน้ำตา
ดีใจดีใจ
น้ำ
ซึมนะคะ
อืม
น้ำตาตกได้ท้องไปละ
เออ โอ้ยก็
ดีใจนำเอฟ ซี เนาะ
ภูมิใจเนาะ
เด้อปู่เอ้ย
อืม เห็นคักคักหนึ่งหาคักๆเนาะเห็นคักๆเออ
เนาะพอยอดว่อนกับมาน้ำกันมื้อนั้นเนาะพออ่าน <laughs> นี่พออ่านฟ้าวบ่ได้หับพออ่านมานำนะพอยอด
นี่กันล่มไว้สิ
เออ
ว่อนได้ยี่สิบบาท <laughs> ซื้อแต่หนึ่งหาบักหลายหนึ่งหาหาหนึ่งเอาหน่อยๆ
เยี่ยมว่า เออ หนึ่งหาซื้อสี่สิบบาทบัตรตัวกลับซื้อยี่สิบบาท
พ่อบุญนำเราสิพาไปบ้านเรานะคะบ้านเราอยู่หน้า ถ่ายให้เบิ่งท่าม
หมองเจ้า
การเป็นอยู่ของเพิ่นนะคะ
ว่าเอฟซีได้เห็นน้ำมาเพิ่นอยู่จังไหน
เพิ่น มานอนเลี้ยงไก่อยู่หน้านะคะ เพิ่นอยากให้นนทิยาถ่ายให้
สภาพอยู่อยู่จังไหน
เอฟ ซี เห็นว่าเพิ่นอยู่แบบใดอยู่สภาพใดนะคะ
มันนอนเผาหน้าให้พี่เขยพี่ขาว
นอนเฝ้าหน้า เลี้ยงไก่
เป็นสภาพนี่แหละ
อืม ในฝันฝันว่าได้เลี้ยงคนอยู่นี่บ่พ่อ
โยนนี่ละ
อืม
งามแต่ที่ห่างกันนี้คง
ห้องน้ำ
เออโยน
อืมนะคะบ้านพ่อเราอยู่
อยู่เขาเป่าใกล้พี่เขยพี่สาว แต่หมองนอนอยู่ชั้นสอง
อืมนอนอยู่ชั้นสอง นะคะเพิ่นก็อยู่แบบนี้
สอง
มามาเว้าให้ เอฟ ซี ดีใจแน่งวดสิมานี่สิขอให้เพิ่นอีกบ่เว้าเพิ่นดีใจแน่บ่มาเอายินดีกับเอฟ
อ้าวดีใจนำเด้อ
ซี
เอฟ ซี ทั้งหลาย
นะคะ
เออ
ไปไปพุ่นมันวะ
เออน้องพี่
มันแดดส่องทางนี้
นี่ละมองลูกมองเข้ากันโยก
เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหมองเพิ่นอยู่อยู่ไร่อยู่นานะคะ
นี่ละ มันโยสงบ
นะคะ ได้หลายปานใดพ่อผู้พ่อขอนี่
ได้อยุ่นสี่สิบห้าสิบบาทอยู่
อืม
ค่ะ
บ่มีเงินซื้อหลาย
นะคะ
เออออกมาอยู่วงสี่กะกับเขาวกับน้ำก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่ยัง
อืม
ค่ะ
เออก็ได้ซ้ำนี้ก็ดีใจละขอให้เอฟ
ดีใจเนาะ
ซี ได้สู่คนสู่คน
เออ ครับภาคภูมิใจเนาะ
ดีใจนำเอฟซีบ่พ่อ
เออดีใจน้ำดีใจน้ำจนน้ำตาตกอยู่ทั้งในไปละดีใจเด้
เออเนาะ ครับ ครับ
เออตั้งว่าได้
เอาเว้าให้ F เว้าให้ เอฟ ซี ดีใจนำเนี่ย
อืม
งวดสิมานี่สิขอให้เพิ่นอีกบ่
งวดสิมาขอให้อีกแต่ว่ามือมือหันสิบอกนนทยาเด้อคือจังหวัดแรกเฮาอะละมือใดแต่แต่สิให้ห่างจักเจ็ดมืออยู่
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ห่างอาทิตย์หนึ่งมันบ่
เออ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 สิห่างสิกาไว้แต่ว่าสิบอกดอกบอกนนทยาอีกที่หนึ่ง
ยืนยันแล้วว่าให้คือเก่าแม่นบ่พ่อ
เออให้ให้แต่ว่าเลขอันนี้เฮาเป็นเลขขอเพิ่น
ขอให้คือเก่า
เออ
ขอทีเดียวคือจบ
บ่แม่นเลขฝัน
บ่แม่นเลขเฮามาเขียนสูตรนั้นสูตรนี้ออกแล้วสิบอกกันได้เลย
เออแม่นแม่นเออ เห็นนำกัน
ค่ะ
เออเออเข้าใจให้ได้รุ่นได้เบิ่งน้ำกันพอละ
เนาะเออ
นะคะ
เออสิสิฉันเกี่ยวกับวันศีลบ่ครับนี่ยามเวลาเอานี่
หนึ่งหาหางเดียวพี่น้อง
บ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวเลยเห็นบ่เออ
เออ
ถ้า เอฟ ซี เบิ่ง
คันมันท่มก็ดี
ครับ
อื
ครับนี่ได้เลขที่ได้มาหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ม การขอนี่บ่เกี่ยวกับวันพระวันศีล
เก้า
บ่
ขอได้ค่ะค่ะพอเราเว้าหลายบ่ได้นะคะ
ห้า อืม
โอ้ยดีใจนำเอฟซีเด้อค่ะ
ขอให้ตะวันอยู่กลางหัวเฮาขอหยังก็ได้
อ๋อเวลาคือเก่าแม่นบ่พ่อก่อนเที่ยงแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่า เออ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 
นะคะเพิ่นมีเคล็ดมี
อืม
ถ้ากลางเว็นนี่ต้องเป็นก่อนเที่ยงถ้าเป็นกลางคืนนี่ทุ่มบ่พ่อทุ่มสองทุ่มขึ้นไปแม่นบ่ค่ะ
อืม อืมคือว่าหม่องนี้มันบ่สะดวกผู้มาล่ำมาหยังเออ
แม่นบ่สะดวกหนูเป็นผู้หญิงหนูมากลางคืนบ่ได้ค่ะ
เออแต่ ซาผู้นี้บ่ได้มันผ่านอิหยังมาหมดแล้วบ่มีเรื่องย้านอิหยังเลย
เออ
เออ
พ่อบวชมาตั้งสิบเก้า
เอ
บวช
อย่าน
พรรษา
สิบเก้า
ย่านโย
นะคะ
พรรษาแม่นบ่ครับนี่
ย่านย่านบอก
สิบเก้าพรรษา
ย่านนั่นขอเลขออกไอ้
โอ้
เอฟ ซี ให้ให้แล้วย่านมันบ่เข้าเท่านั้นล่ะ
เนาะ
เออ
เออ
อุ้ยนางโซกันทุกมื้อย่านเลขบ่เข้า
เป็นสิบมื้อเด้
คนเบิ่งเป็นสามแสนสี่แสนเนาะหลายๆคลิปร่วมกัน
ไปกวดน้ำไว้รักษาไว้ ใจหนึ่งที่บ่อยากขอไว้หลายมือก็เจ็ดมือก็สิพออยู่ดอก
เออ
ไอ้นั่นพอสิ
จ้า
แม่นอยู่
ซื้อไอ้ลอตเตอรี่ทันอยู่ดอก
พอสิหาทันอยู่เนาะ
เพราะว่าเฮาต้องรักษาย่านเคลื่อน
อืมพ่อเราต้องไปหยาดน้ำทุกมื้อทุกมื้อนะคะหยาดน้ำคุยกับปู่บ่ให้เลขเคลื่อนนะคะ
นะ เออเออต้อง นั่น เขาเจ้าให้เฮาเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่สำคัญเด้
ให้เพิ่น
อืม
มันไอ้มีความตั้งใจแต่เหลือตนอิหยังมันบ่
ให้ให้แต่ส่องนนทยานี่แม่นบ่ครับนี่
อิหยัง แม่นความ
โอ้เออ
โอ
เลย
แม่นแล้วแม่นแล้วเออ
้ยอ่า
อันซ่องอื่นนี่สิมาเอาความเว้าก็บ่ห้าม
เออ
เอาพ่อพ่อจะให้ หมายเลขบัญชีไว้นำนนทิยาแม่นบ่ค่ะถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อบุญนำก็ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ
แม่นแม่น แม่นแม่น เออ
add ไลน์ตามเบอร์เรานนทิยาจะขอหมายเลขบัญชีไปไว้นะคะ
เลขบัญชีก็เสียไว้กับนนทยาล่ะเด้อ
เพื่อผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อแล้วนะคะ
เออผู้ใดสิอยากร่วมทำบุญทำหยังนำกัน
เพื่ออยากซื้อของไหว้ปู่นะพ่อเนาะ
เออเออ
นะคะอ้าวสรุปว่าพ่อแล้วยืนยันแล้วว่าจะให้อีกคือเก่านะคะเราจะมาค่อยติดตามนะคะ
อืมอืม อืมแต่ว่ามันต้องงวดคือเลขไอ้สูตรเลขหยังบ่ได้
อืม
ก็คือ
แมน
เอฟ ซี เห็นล่ะต้องขอ
ค่ะ
เออขอเฮาขอมาแล้วเฮาก็ต้องไปกรวดน้ำให้เพิ่นซุมื้อ
อืม
ค่ะ
เพื่อเฮาจะรักษาไอ้บ่ให้เคลื่อนบ่หยังเออความหมายนั่นล่ะ
บ่ให้เขียนอืมอืม ครับครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
บวชสิบเก้าพรรษาสิครับนี่
แม่น
โอ้โทษโทษโทษ
เพิ่นเพิ่งสึกมาสึกมาเดือนพฤษภาบ่พ่อเดือน
อืม
มี
พฤษภา
เมษา
เมษาปีที่แล้วเนาะ
แปดสี่แปดหนึ่ง
เอ้ยถือว่าเอื้อน
ออกวัน
เลขออก
เอื้อน
ที่หนึ่ง
เลขถึกเลขสามตัวสึกเลย
เอื้อนอาจารย์ด้วยนะครับนี่เนาะเออ
แต่ แต่
บวชทน
โชคลาภมันบ่มีแนวแน่นอนเนาะ
เออ เออแม่นนี่เด้อ
อืม
อ่ะ
เพิ่นก็เมตตานุเคราะห์เฮาแล้ว
ดีใจนะ เอฟ ซีพ่อแล้วจะน้ำตาซึมเนาะ <laughs> ดีใจอ้าว
โอ้
ดีใจ
พ่อแล้วยืนยันสิ
ดีใจ
เออ
ให้อีกคือเก่าสิขอให้อีกคือเก่านะคะ
เออขอให้ละ
ถ้าผู้ใดอยากทำบุญ
ครับ
เออรักษาไว้เอฟซีหยังล่ะ
ก็ โทรมาคอมเมนต์มาได้อค่ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์
อืม
add ไลน์ตามเบอร์นะคะนะคะพ่อแล้วก็ยืนยันจะขอให้อีกคือเก่านะคะยินดีกับ เอฟ ซี นะคะ
ครับอ่าขอบคุณนะครับ
แสดงว่านนทยาแล่นกลับบ้านไปอีกสิ